ครับหลังจากที่เด็กๆได้อุ่นเครื่องกันเองมองเห็นอะไรจากเด็กบ้างครับตอนนี้
ครับ ผมว่าอันดับแรกก็คือความ เข้าใจในเกมนะครับ ก็ยังไม่ค่อยดีเท่าไหร่ นะครับ แล้วก็เรื่องสภาพร่างกาย ตรงนี้สำคัญเลยเพราะว่าเด็กหลาย ๆ คนนี่พอมาอยู่เรานี่รู้เลยว่าบางคน อาจจะสภาพร่างกายยังเขาเรียกว่า ยังไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ
ครับโค้ชโย่งมองเห็นข้อดีของนักเตะชุดนี้ไงบ้างครับ
ผมว่าคืออันดับแรกก็คือ ผมว่าเขามีความมุ่งมั่น นะแล้วก็พร้อมที่จะเรียนรู้ นะครับสิ่งนี้คือข้อดีแล้วก็ส่วนเรื่อง สภาพร่างกายกับเทคนิคของเกมเนี่ยผมว่า อาศัยระยะเวลาหน่อยนะครับ แล้วก็น่าจะดีขึ้นครับ
ลีกครับเปิดฤดูกาลไปแล้วหนึ่งนัดส่วนตัวโค้ชโย่งได้ซุ่มดูฟอร์มนักเตะในข่ายคนไหนบ้างครับ
ครับ นักเตะที่อยู่ในข่าย ผมว่าตอนนี้ก็ 70% ก็ส่วนมากจะเป็นตัวหลักของสโมสรนะครับ แต่ที่สำคัญก็คือมันยังเหลืออีกประมาณสัก 6-7 เกมก่อนที่จะถึงเวลาผมก็กลัวเรื่องก็คืออาการบาดเจ็บ นะครับ ตรงนี้สำคัญมากแต่ว่าสภาพโดยรวมตอนนี้คือเราต้องเข้าใจว่า ถ้าเราดูเกมลีกนัดแรกเนี่ยคือสภาพร่างกายของแต่ละทีมก็อาจจะยัง ไม่ค่อยเต็มร้อยเพราะด้วยเขาเรียกว่าด้วยโควิดนะครับด้วยการล็อกดาวน์อะไรเงี้ย ผมก็เลยคิดว่าจะเป็นห่วงเรื่องการบาดเจ็บสำคัญครับ ครับ
ก็จะจบแคมป์รอบแรกครับ
ครับ
โค้ชโย่งคาดหวังอะไรกับเด็กชุดนี้บ้างครับที่อยากจะให้โชว์ศักยภาพออกมาครับ
สิ่งที่เราคาดหวังก็คือผมว่าถ้าเขาได้มาเก็บตัวแคมป์เนี่ยกลับไปในสโมสรเขาก็ได้มีจุด มุ่งหมายนะว่า ถ้าเกิดเขามีโอกาสได้กลับมาอีกครั้ง เขาก็ต้องเรียนรู้อะไรบ้าง นะครับ ผมว่าการที่อยู่แคมป์ด้วยกันเนี่ยมันก็จะได้เรียนรู้ว่าเราไปที่นู่นนะเราจะได้เล่นแบบไหนหรือว่าต้องปฏิบัติตัวยังไง นะครับ มันจะมีประโยชน์เยอะมากครับ
แฟนบอลชาวไทยนะครับที่ค่อนข้างคาดหวังกับทีมชุดนี้ครับ
ครับ ก็คือจริงๆ ตอนนี้เราก็พยายามทำไปสู่จุดที่แฟนบอลชาวไทยหวังก็คือการได้เข้ารอบสุดท้าย ในปีหน้านะครับฉะนั้นเราทุกคนต้องพยายามแล้วก็ที่สำคัญก็คือ เราจะทำตามเป้าหมายได้ครับ